วู้
Holla, holla, we going out, not this right. X G, we certified. Alpha, alpha, we go harder. Into the galaxy, not a vibe. Down, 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 down. Tell me if you're down, down, down. Your body swerving left, right, left, right.
หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง ม เค พี เค คริมเคนมีเคนเจ้าเด้อจ้า สามเดสะสะสะสามเดสะสะสามเดสามสะสามเดสาม
They ask you how you are.
สาม สี่จริงๆเหมือนบอกใบ้หวยนะเพลงนี้มันสามเดสามเดสามอะไรอย่างเงี้ย ก็วันนี้กลับมา reaction อีกแล้วนะคะ เป็นการกลับมา reaction เกิร์ลกรุ๊ปที่ไม่สามารถคาดหวังอะไรกับเขาได้เลย นี่คือหลายคนพูดกันเป็นปากต่อปากเมื่อตอนฉัน reaction something ain't right ที่ฉันพาดหัวคลิปไว้ว่าเป็นวงที่ไม่สามารถคาดหวังอะไรกับเขาได้ คือมันเกินความคาดหวังไปหมดทุกอย่าง ไม่ใช่ฉันพิมพ์ผิดแต่มันคือเกินความคาดหวังฉันไปมากอะไรอย่างนี้เนาะซึ่งวันนี้เขากลับมาแล้วในรอบ สอง เดือนนะคะ หลังจากที่ปล่อยเพลง something ain't right ไปนั่นเอง แล้วก็เป็นแนวเพลงที่จึ้งใจแล้วก็ได้ไปโชว์ที่คอนเสิร์ตด้วย เออใช่เอาทีละประเด็นดีกว่า ซึ่งมันคือการกลับมาของเกิร์ลกรุ๊ปวงนี้ค่ะ XG ค่ะ คือพูดเลยว่าการไปคอนเสิร์ต XG ครั้งล่าสุดที่ฉันไปมา มันฮิวใจฉันมาจนถึงทุกวันนี้แบบ ฉันไม่คิดเลยว่าคนจะเข้ามาทักทายฉันเยอะมากแบบโคตรเยอะเลยจริงๆ แล้วก็ดีใจมากเป็นการไปคอนเสิร์ตแล้วก็รู้สึกว่ามัน fulfill เพิ่มพลังให้กับชีวิตฉันแบบมากๆเลย จริงๆ คือคนทักฉันอะเยอะกว่าฉันไปคอนของ Girls' Gen ที่เป็นวง main ฉันอีกอะคือไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ว่าขอบคุณทุกคนที่เข้ามาทักทายแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แบบบอกว่ามา support แล้วก็รอติดตามนะคะ คือมันมัน fulfill มากจริงๆนะคะโอเค มาเรากลับมาที่ตรงนี้กันต่อ ซึ่ง XG ก็กลับมาแล้วนะคะ ซึ่งครั้งนี้เขาบอกว่าเขาจะกลับมาเป็น อี พี ที่สองของวงหลังจากที่ปล่อย อี พี แรกไปก็ช่วง อี พี แรกก็มีหลายเพลงที่แบบชอบมาก New Dance อะไรอย่างเงี้ย คือฉันแบบโคตรให้โคตรยกให้เลยแห่งปี แล้วก็เป็นงานกลับมาตอกย้ำคอนเซปต์ของวงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งอัลบั้ม อี พี สอง มีชื่อว่า เอ ดับเบิลยู อี ที่แปลว่า Within Each Time Zone นั่นเองก็ไม่รู้ไม่สามารถคาดหวังคอนเซปต์อะไรจากเขาได้ <laughs> คือเขาพา แบบเราเกินคาดหวังมาตลอดนะคะ ซึ่งก็มีซิงเกิลที่ปล่อยออกมาชิมลางก่อนซิงเกิลแรกก็คือ IYKYK นั่นเองที่แปลว่า if you know you know and now you know นั่นเองก็คือว่าถ้าคุณรู้ว่าคืออะไรก็เป็นไปตามนั้นแหละ เออ ใช่ก็ชอบมาก ไม่รู้ว่าเขาจะร้อง I Y K Y K I Y K Y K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  จริงๆฉันนึกว่า comeback เมื่อวานแล้วก็ฉันก็เตรียมทุกอย่างเสร็จแล้วสรุปเอ้า comeback วันนี้ไม่เป็นไรจัดเซตใหม่ได้อีกรอบหนึ่งนะคะ เอาจริงนะ ฉันแบบแอบอยากให้แบบว่าบั้มนี้มีสักเพลงนึงที่เป็นวายแบบสดใสสว่างๆของวงอะไรอย่างเงี้ย เออใช่เพราะว่าฉันก็ติดแล้วก็ติดตามวงแล้วก็ได้ตามวงกับคอนเซปต์แบบนี้แหละเนาะ Left Right อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอยากได้วายแบบนั้นอีกใน XG แต่ก็ไม่รู้อาจจะเป็นในอัลบั้มหรือเปล่า ซึ่งก็เดี๋ยวฉันจะมา reaction อัลบั้มด้วยก็ฝากรอติดตามกันด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไป reaction ตัว IYKYK เลยค่ะ ไป let's go ว้ายโอ้นี่งานเล็บฉันบอกแล้ว คนทำเล็บรวยมาก โอ้โหดนตรีสวยมากอ่ะว้าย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 
Know you know. Tell me if you wanna ride. Faster than the speed of light.
ว้าย
We can get it right.
ขนลุก เลย
If you know, you know. Tell me if you wanna ride. Faster than the speed of light. Only we can get it right. If you know, you know. I see it in your eyes. Don't wanna fight this feeling.
โอ้ยเหมือนจะชอบอีกแล้ว
Sing we locked in, yeah. Look where
โอ้
line. Lights gleaming the ceiling.
นี่
Come on, let's
มีความเป็นเหมือนบ้านญี่ปุ่น
the skyline.
ว้าย
Be automatic.
น้องคือเมนคนใหม่ของฉันจริงๆเฮ้ยโอ้ยเหมือนทุกคนกำลังทดสอบอะไรทุกอย่าง
Love it when you make that beat rap.
Woo!
Galactic rules, push and pull. I'm a freak on a beat like uh. If you're asking me,
มันคือดนตรีแนวมีความเป็น garage อยู่
somewhere I reach, place beyond my dreams.
กึ่งกลางระหว่าง House กับ อี ดี เอ็ม
Out of this time, oh, na, na, na.
ดนตรีสวยมาก เฮ้ย อะไรเนาะ
If you know, you know. Tell me if you wanna ride. Faster than the speed of light. Only we can get it right. If you know, you know.
โห
Faster than the speed of light. Only we can get it right. If
เฮ้ย มันเหมือนเครื่องกระตุกกล้ามเนื้อ
We do it non-stop to the psycho.
Hey.
That means to the U N O, we U F O. But if you knew, maybe you would know.
Uh, U F O.
Every planet I'm on, I'ma do what I want. I don't talk when I want. Stay on this path like I already won. Sayonara, I'm gone. I
โอ้อ้าว
boost with a little bounce back.
มา
Hey,
นี่น้องทุเรียน ไม่เป็นโคโคน่าแล้วจะเป็นน้องทุเรียน
Take it
ว้าย
we make it levitate, fly through the interstate, 'cause we go up, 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 yeah, we elevate. And
ฉันชอบอะไรอย่างงี้มาก ช่วงนี้ฉันอินกับอะไรแบบนี้มาก
If you're asking me what's beyond the deep, oh, come
ดนตรีตรึงอ่ะสวยมาก
follow my lead. It's one of a kind, out of this time, oh, na,
นี่โคโคน่าสีเขียวคือยังไม่สุก <laughs> อีกอันนี้คือสุกแล้ว มีหนามแล้ว ความดีมาก
Only we can get it right. If you know, you know. Tell me if you
โอ้โห
faster than the speed of light.
หุยแล้วเขายิงเลเซอร์แบบ ให้เป็นวัดในป่าได้อะ
Tell me if you wanna ride. Faster than the speed of light.
ใช้เขาใช้ handwork บ่อย shoulder work
Faster than the speed of light. Only we can get it right. If you know, you know.
โอ้โหแกดูดิ
If you know, you know.
If you know, you know.
โอ้ไปแล้ว คือมา landing ที่ญี่ปุ่นแล้วเหรอ If you know you know เธอแล้วฟอนต์คือเป็นโฮโลแกรมด้วย Oh my god คือดีมาก ฉันบอกเลยว่าฉันไม่สามารถคาดหวังอะไรกับ XG ได้เลย เพราะว่าเขาจะนำเสนอสิ่งใหม่ตลอด ซึ่งฉันก็แอบคิดว่า เฮ้ย คอนเซปต์ใหม่ของวงจะเป็นยังไงเนาะอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ารู้สึกว่าเหมือนตอนยาย Something Ain't Right ก็อาจจะคอนเซปต์แบบไม่ได้ชัดเจนหรือว่าไม่ได้รู้สึกว่ามันว้าวขนาดนั้น แต่พอมาอันเนี้ยคือโอเคฉันเข้าใจแล้วว่าเขายังมีคอนเซปต์ที่ไปได้ต่อจริงๆอ่ะ แล้วก็มัน จับใจมากด้วยความที่ดนตรีมันมีความฉันรู้สึกว่ามันเป็นแนวแบบมีความเป็น garage อยู่ เพราะว่า garage ก็จะเป็นแนวที่แบบกึ่งกลางระหว่าง อี ดี เอ็ม แล้วก็ไปตัว House อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแนวแนวเนี้ยก็ช่วงนี้กำลังมาเลยแนวแนว garage อะไรอย่างงี้เนาะซึ่ง XG ก็หยิบออกมาทำก็เป็นอีกแนวนึงที่แบบเราได้เห็นใน XG อีกแล้ว แต่ที่ชอบเลยคือ MV ฉันไม่คิดว่า setting จะเยอะขนาดนี้แบบคือไม่สามารถตัดสินได้จากภาพ Image Teaser ได้เลย เพราะว่างานทุกอย่างคือละเอียดมาก ฉันชอบความแบบคือมีความโฮโลแกรมชัดเจนอยู่ในเพลงนี้มีความโฮโลแกรม มีความเป็น metallic ที่เป็นสีแววๆอยู่ในในตัวเพลงนี้ที่ฉันรู้สึกว่าเขาคอนเซ็ปต์มันชัดอะไรอย่างงี้เนาะจริงเห็นโฮโลแกรมเยอะมาก แล้วก็โทนสีวายต่างๆ คือให้ความรู้สึกเย็นๆ เหมือนทุกคนมาอันนั้นอะมา boost พลังตัวเองเพื่อที่จะไปดาวต่อไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็คล้ายๆกับชื่อบัมอยู่นะ แบบแล้วแต่แต่ละ time zone อะไรอย่างเงี้ยมา time zone ที่ญี่ปุ่นคือเนี่ยมา boost energy ต่างๆ เพื่อไป time zone ต่อไป ดีมากอ่ะ มันดีเกินอ่ะแก นี่โคโคน่าสุกแล้วนะคะ น้องเป็นทุเรียนและไม่เป็นมะพร้าวแล้ว นี่ฉันชอบงานงานกราฟิกที่มันเป็นเอ่อ die-cut แบบลอยๆเลยอ่ะ ฉันชอบมากงาน die-cut ลอยๆ งานอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็เห็นในตัว ไอ จี ของ XG ที่แบบลงกันอยู่บ่อยๆ พวกแบบไอภาพ die-cut ลอยๆ ติดๆ แปะๆ หลายๆ คนซ้ำๆ layer ซ้อนๆๆๆกันอะไรอย่างเงี้ยเออก็รู้สึกว่ามันตรง taste ฉันอยู่แล้วก็ฉันอินอะไรอย่างนี้อยู่แล้วด้วยในช่วงนี้เนาะโอเค ขอดูอีกรอบหนึ่งก็แล้วกัน มีตัวการ์ตูนด้วย ซึ่งก็ไม่ไม่ซ้ำใครจริงๆ ตัวขนาดตัวการ์ตูนยังไม่ซ้ำใครเลยเดี๋ยวเราไปดูอีกครั้งนึงดีกว่า ฉันไม่สามารถระบุเอาอะไรได้ขอดูอีกครั้งนึงเพื่อจับใจความก็แล้วกันนะครับ ไปค่ะ let's go ที่สวยมากอ่ะ สิ เหมือนน้องบังคับน้ำได้เหรอ น
If you know, you know.
ี่
Tell me if you wanna ride. Faster than the speed of light. Only we can get it right. Get it right, get it right. If you know, you know. Tell me if you wanna ride. Faster than the speed of light.
ดูดิดูดิ ใช้ layer ซ้อนกันเยอะมาก
Get it right, get it right. If you know, you know. I see it in your eyes. Don't wanna fight this feeling. Just let it override.
มันมีความเป็นโคตรญี่ปุ่นเลยอะ
Fast and we yeah.
ดูดิ
Look where the stars
ประตูเลื่อนอะบานเลื่อนอะไม่รู้เรียกไม่ถูก
off the ceiling. Come on, let's take a ride.
โอ้
Far beyond
ไม่สนใจหรอกค่ะ ตัวเองจะแตกต่างจากคนอื่น
we automatic. We don't drive by, we dive in.
อู
All the way down that
้ จ้าดิ
drop that, that like whoa, stop. Love it when you make that beat rock. Roll We galactic rules, push and pull. I'm a freak on a beat like uh.
จริงเหมือนมากระตุกเนื้อเพราะถุงเท้าเมื่อกี้มันเป็นถุงเท้าแบบ
I wanna be oh, somewhere out of reach, place beyond my dreams.
นวดจุดกดจุดอะ ดูดิดูดิดูดิ
Kind out of this time, oh na na na. But baby, only if you, if you know, you know. Tell me if you wanna ride, faster than the speed of light. Only we can get it right, get it right, get it right. If you know, you know.
If you know, you know.
Tell me if you wanna ride, faster than the speed of light. Only we
คนคิดคอนเซปต์แข็งแรงมากอะ
if you know, Global Astro Vico, yeah, we do it non-stop to the psycho. And that means to the U N O, we U F O.
แต่จูรินมา
But if you knew, maybe you would know.
ข้างนอกอยู่คนเดียวเลยนะ
Every planet I'm on,
แบบ setting ที่มัน ดูเป็นอ๋อนี่ก็อยู่ในป่า
I'ma do what I want.
เหมือนกันเออว่ะ
I don't talk when I want. Stay on this path like I already won.
setting จูรินโดดที่สุดในนี้ แต่ไม่ใช่แย่นะแค่หมายถึงว่าอาจจะมี
Sayonara, I'm gone. I
story อยู่
push, yeah, that's facts. Give me that boost, little bounce back.
นี่ ทุเรียนสุกแล้ว
Hey, do my dancey dance. If you come and my girls, I'ma throw some hands like.
ดูดิ
Take it out of space, we make it levitate, fly through the interstate, cause we go up, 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 yeah, we elevate, and we ate like a dinner plate.
งาน die-cut โดดๆไป เลยอ่ะ ดูดิดูดิ
Mm. If you're asking me
รองเท้าของอะไรบอกหน่อย ฉันกำลังอยากได้รองเท้าใหม่แล้ว รองเท้าที่ เอ็ก จี เอามาใส่ฉันชอบทุกรุ่นเลยจริงๆ นี่รุ่นนี้รุ่นนี้
time, oh, na, na, na. But baby, only if you,
โอ้ย If you know, you know.
Tell me if you wanna ride, faster than the speed of light. Only we can get it right. If you know, you know. Tell me if you wanna ride, faster than the speed of light. Only we can get it right. If you know, you know. Tell me if you wanna ride, faster than the speed of light. Only we can get it right. If you know, you know. Tell me if you wanna ride, faster than the speed of light. Only we can get it right. If you know, you know.
นี่ โอ้ยมีจะมีท่าแบบลงพื้นปะ
If you know, you know.
เป็นศาสตร์ต่างๆจริงๆอ่ะมันคืออะไรเนาะ
If you know, you know.
คนคิดคอนเซปต์แข็งแรงมากฉันโคตรรักเลยอ่ะแล้วแฟนคลับเขาจะไม่รัก เอ็ก จี ได้ไงวะเขาคอนเซปต์ชัดแล้วมันแบบแต่ละอย่างคือโคตรใหม่ทุกครั้งที่ได้ดูเลยจริงๆอ่ะก็เลยรู้สึกว่าเออดีใจกับเขาด้วยแล้วก็เป็นแนวเพลงที่รู้สึกว่าฉันถูกจริตอยู่ในช่วงนี้ด้วยแบบแนว garage อะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าประทับใจกับการ comeback ครั้งนี้แล้วก็รอการ comeback อัลบั้มเต็มเลยแต่ที่ได้เห็นแบบใน เอ็ม วี ชัดขึ้นก็คือเหมือนทุกคนมาทำอะไรสักอย่างที่เป็นศาสตร์ของคนญี่ปุ่นอ่ะมานวดกดจุดใดๆอะไรอย่างเงี้ยมาซาวน่ามาเออประมาณนั้นก็จะเป็น vibe ของญี่ปุ่นเลยจริงๆแต่เขานำเสนอ represent ออกมาได้สวยมากอะมันเหมือนแค่คิดว่าคงจะไม่มีอะไรแต่ว่า เอ็ม วี โคตรมีอะไรเลยอะดีใจว่ะโอเคก็ยังไงใครที่เป็นอัลฟาก็สามารถหอ <laughs> ไม่ใช่สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ว่าคิดเห็นยังไงกับเพลงนี้บ้างนะคะแล้วก็ฉันคือนั่นแหละก็ reaction ไปหมดแล้วก็ถือว่าโอเคมากแล้วก็ คอมเมนต์มาคุยกันว่าชอบหรือไม่ชอบยังไง ใครเจอฉันบ้างที่คอนเสิร์ตก็คอมเมนต์มาได้ แล้วก็ใครทราบรุ่นรองเท้าที่น้องๆใส่ก็บอกด้วย ฉันอยากได้มากจริงๆนะคะ แล้วก็นั่นแหละอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องเราด้วยนะคะ แล้วใกล้จะถึงหนึ่งแสน sub แล้ว อยากได้โล่มาตั้งไว้ตรงนี้นะคะ ทุกคนช่วยๆกันหน่อยนะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ If you know you know นะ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  If you know you know.
If you know, you know. Tell me if you wanna ride. Faster than the speed of light. Only we can get it right. If you know.